ในปี สองพันสาม ได้มีการค้นพบเรือสินค้าที่ชื่อซาวมาโรนา เก้าสิบหก ที่หายสาบสูญไปตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งภายในเรือนั้นก็จะพบกับชายในก้อนน้ำแข็งที่ได้ถูกระบุว่าเป็น เอส ซี พี สองหนึ่งสอง ที เอช ไม่มีใครรู้ว่าชายผู้นี้เป็นใครมาจากไหน แต่เขามีความสามารถคล้ายพลังจิตที่จะพูดออกมาให้คนภายนอกได้ยิน โดยจากการพูดคุยกับ เอส ซี พี สองหนึ่งสอง ที เอช จึงทราบว่ามีผู้คนในหมู่บ้านแห่งหนึ่งหวาดกลัวเขาและต้องการจะฆ่าเขา ซึ่งเขาก็เลยจัดการฆ่าคนพวกนั้นก่อน ส่วนคนที่เหลือเห็นว่าฆ่าเขาไม่ได้ ก็เลยจับเขาแช่แข็งเอาไว้ ซึ่งเขาก็มีความอาฆาตแค้นอยากจะออกไปแก้แค้น และอ้อนวอนให้องค์กรช่วยปลดปล่อยตัวเขาที ซึ่งแน่นอนว่าทางองค์กรก็คงจะยิ่งกักขังเขาไว้ให้แน่นหนายิ่งกว่าเดิม